สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาหลานมาทำบุญที่วัดประชาโฆสิตารามนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ นางบอกว่านางอยากมาทำบุญ เราก็เลยพานางมาทำบุญที่วัดใกล้บ้านค่ะ จุดแรกที่เราเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะมีผ้าผืนสีแดงมาให้ด้วยหนึ่งผืน เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้เขียนชื่อนามสกุลได้เลยนะคะ ตอนกราบไหว้เสร็จแล้วก็นำมาผูกที่ขาท้าวเวสสุวรรณได้เลยค่ะ ส่วนคนที่จะมาดูดวงกับหลวงพ่อเจี๊ยบสามารถรอคิวตรงนี้ได้เลยนะคะ คนที่มาต่างจังหวัดเขาจะมากันเช้าๆเลยค่ะ เพื่อได้คิวแรกๆนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวสมุทรสงครามแล้วอยากมาทำบุญ อยากมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็แนะนำวัดประชาโฆสิตารามนะคะ รถยังไม่ติดค่ะ คนไม่ได้เยอะมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า